ทำไมไม่ตอบ
วันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนยางนะครับดีสโตน
ครับ อะไรนะ
นะครับผมเป็นขอบเล็กของ เวสป้านะครับผมเวสป้านะ ไม่รู้เบอร์อะไรนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเปลี่ยนยากไหมนะ เมื่อกี้ถอดออกแล้วแหละเหลือแต่เวลาใส่นะครับผม นี่นะครับเป็นยาง อาจจะไม่ชัดนะเป็นย้อนแสง
ยี่ห้ออะไรนะยี่ห้อสามตัว
เป็นยางที่ขอบแข็งนะครับผม
K อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วแต่ตัวนั้นมันก็ใช้ดีนะ
ใช้ตัว 110
JDM เหรอพี่
110
JDM เหรอ
JDM มั้งถ้ามอไซค์อ่ะใช่ป่ะ
110 70 ขอบ 11นะครับผมนะเนี่ยขอบ
ผมไม่
อืม
11ขอบเล็กๆแต่ขอบแข็งมากเลยนะ
ยี่ห้อมอไซค์ใช่ป่ะ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อยางนะไม่รู้
ยาง ที่ยี่ห้ออะไรนะ K เลยนะ
K อะไร Y
PK เนี่ยแหละ
อะไรภาษาอังกฤษเนี่ยภาษา3 ตัวเนี่ย
ใช่ใช่นั่นแหละยางเลยเขากำลังบอกมันดีนะตัวนั้นก็โอเคอยู่แต่มันถูกดีแต่ไปซื้อที่ร้านไม่ได้สักเส้นตกประมาณ300กว่าบาท
โอ้ย อ๋อ
ตามเบอร์อะพวกเนี่ย PKD PKT ยี่ห้อ PKT
อ๋อ PKT อ๋อ
อ๋อ
PKT นั่นนะครับที่พวก
อ่าอ่า
ตอนนี้กำลังขายพวกวัยรุ่นมันใช้กันอยู่พวกนี้พวก
กำลัง ได้ได้ครับ
อันนี้มันใส่ได้ทางเดียวมั้งยาง
ฟอนต์หน้า ลายเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยเนี่ย
มันทางเดียวพี่มัน
ลายหน้ามันอย่างนี้อยู่แล้วพี่
นะ
ถ้าหมุนมันอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้อ่ะอ๋อเดี๋ยว
ไม่มันหมุนไปข้างหน้าครับเดินเวลาเดินหน้ามันอย่างนี้มั้งครับ
ไอ้มันให้หัวแหลมไปด้านหน้าเหรอไม่แล้วแต่บางยี่ห้อมิชลินบางทีมก็หันหัวเข้า
ใช่ป่ะ อ๋อ นี่ไงนี่ไงมีไอ้นี่อยู่มันมีโรเตอร์อยู่
ก็มันมีลูก ใช่มันมี
ครับครับ
ลูกศรออกไปด้านเดียวนั่นแหละผมก็เลยว่า
อ่าอ่า
น่ะใช่ลูกศรออกไปด้านเดียวจริงด้วย
ครับ
ฉีดอะไรพี่น้ำล้างมือก็มี
อ๋อบางยี่ห้อมันให้หน้าหลังใช่ไหมพี่
ใช่บางยี่ห้อมันให้หน้าหลัง
อันนี้มันหน้าเดียวครับ
อันนี้มันให้หน้าเดียวคือด้านเดียวที่เราผมใส่ผมก็ต้องมอง
ครับครับ
ชัด
อ๋อใช่บางทีมันเรียวกับฟอนต์ อันนี้มันหน้าเดียว
ๆครับ ใช่ใช่
หน้าเดียวหน้าเดียวขอบหน้าเดียวพี่
ยางเล็กๆนี่ขอบแข็งมากเลยนะ ขอบแข็งจริงๆแต่ว่า
ใช่พี่เพราะมันต้องเล็กมันต้องรับน้ำหนักอะนะ
แข็งแข็งเนี่ยดีแล้ว
แต่อันนี่มันบวมแล้วไง
อืม
รูปดูรู้เลยบวมปั๊บเลยเนี่ย
เออ
แต่ปีนึงก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ซื้อยางถูกแต่เปลี่ยนบ่อย
มันก็ไม่ถูกนะ
ก็มันพี่ถูกสุดถูกสุดแล้วนะพี่
เออ
ถ้าอย่างพวกอย่างนี้มันยังถูกกว่านะ
เนี่ยดูดิขอบ ขอบแข็งมากนะครับ ขอบแข็งแข็งจริงนะ คือใส่ยางใหม่ ล้อนี่ก็ต้องรักษาดีๆ
ผมขอกรรไกรหน่อยครับ
อ๋อพี่ ครับพี่ แต่พี่ผมไม่ได้ใช้แล้วพี่ใช้เลย เดี๋ยวผมใส่ล้อข้างอันนี้ให้พี่เขาก่อน ดอกขอบแข็งมากนะครับ ต้องกดช่วยนะครับไม่งั้นไม่ลงแน่ ดังป้องๆแล้วเข้าหมดแล้วมันเนาะ <laughs> ล้อหลังเป็นน็อตแปลก
ไม่รู้น่าจะ
ๆนะต้องถอดให้ได้
บล็อกมันน่าจะเข้าได้ครับ
ถ้าเป็นบล็อกลูกบล็อกเบอร์อะไรผมไม่เคยถอด
เพราะว่า เคย
ร้านทั่วไปเขาถอดได้ไหมพี่
ไม่เคยครับ
เลยพี่ไม่เคยเข้าร้านทั่วไปใช่ไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อ
ก็เข้าร้านมอไซค์เนี่ยครับเอ้ยร้านมอไซค์เขาก็ถอดได้พี่
เลย
นะ
เติมเท่าไหร่พี่ล้อหน้า30
ไม่รู้ครับพี่
มาตรฐานก็30
อ๋อ30นั่นแหละครับไม่มีเบอร์บอกด้วย
ครับ จอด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  นี่แหละ30แป้งๆนะครับ เห็นนะของ ยางยี่ห้อดีสโตนนะครับผมดีสโตนนี่ก็ ขอบแข็งมากนะครับขอบแข็งดีนะครับผมขอบแข็งดีมากเลย นะครับ เดี๋ยวนะอันไหนขอบแข็งขอบอ่อนผมก็จะบอกนะอันนี้ขอบแข็งนะครับ ของพิเรลี่ก็ขอบอ่อนอ่อนกว่านี้นะอันนี้แข็ง นี่ล้อหน้านะครับ แต่ว่าด้านหลังรถพี่เขาเนี่ยมันจะเป็น ขอบ10นิ้วนะครับ10นิ้ว120/70นะครับขอบแข็งมากเหมือนกันนะครับ แล้วก็เครื่องนี้จะจับได้ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะจะต้องหาวิธีล็อกก่อนนะครับ ไม่งั้นยัดไม่เข้าแน่นะ ต้องหาอะไรมาหนุนตรงนี้ก่อน
ยังไงอ่ะพี่
ใช่ นะมันยกเยกได้นะดอกแรกแรกเลย นี่ก็หลวมเนี่ย พี่มีเบอร์หาเบอร์12ตัวนี้ให้ผมหน่อย มันหลวมน็อตพี่หลวมเบอร์12ตรงนี้มีไหมใกล้ๆตรงนี้พี่ เดี๋ยวนะ
นี่ครับ
ฮะ เอาตรงนี้ก็ได้เราลองตรงนี้น่าจะแข็งแรงกว่า ยาวไปป่ะ
ลองดู ได้ ปรับเปลี่ยน ไม่รู้กำลังเปลี่ยน
แน่นกว่าเดิมหน่อยหลวม ข้างละ ไม่รู้มันเมตด้านบนน่าจะอยู่นะ เนี่ยถ้ามันอยู่เฉย ประมาณ ดัด ยางในอ่ะ ซับอันละหน่อยแล้วก็ดึงออก น่าจะได้ ครับอย่างนี้ ครับอย่างละอัน
กันไกลป่ะพี่
มันไกลพี่มันไกลแค่ไหน
นะครับ
โอเค ของมันเล็กเนาะทำใจ ของมันเล็ก
คอมันเล็ก
ของมันเล็กเนี่ยสองข้างได้ไหม แค่สี่ข้างเลย หน่อยอย่างนี้ โอ้ยสองอันก็ได้ อันละหน่อย แค่สองอัน มันหนาไม่เสี่ยงเลย อย่างน้อยน่าจะกระชับขึ้นกว่าเดิม ดอกแดกดอกแดกเลย
ไม่เข้าแน่เนี่ยเลย
เข้าแน่เพราะยางมันแข็งเลย
จับของฝั่งเอากี่ชั้นนะ
ไอ้แบบนี้แหละชั้นเดียวเลย
อันเดียวนี้นะ
ครับเอาไว้เตี้ยๆก็พอด้านบนไว้เตี้ยๆพอ
อ๋อครับ
เดี๋ยวผมก็ต่อนี้เข้าก่อน ใส่ไหมตรงนี้ เข้าอีกหน่อยพี่ครับ กะดูก่อน ยกเลยยกวาง
อ่าฮะ
เนี่ยทางนี้ครับพี่ อย่างน้อยน่าจะสู้ได้ มันมากมันน้อย ต้องดึงออก
เออ อยู่เลย
อยู่ ใช้ยางใน ใช้ยางในนะครับรอ ให้มันแน่น ไม่ได้ ทาก่อน หล่อลื่นก่อน
เข้าไปลึกไหมครับ ซอย16
ไม่ลึกนะครับมันจะเป็น ไม่ลึกครับไม่ลึก
แยกแรก
แยกแรกก่อนถึงแยกแรก
ก่อนถึงแยกแรกมันอยู่ริมถนนนะพี่หลังโรงพยาบาลหรือว่า
เออมันจะเลี้ยวเข้าไปซอยนิดเดียวอะครับ แต่มันจะไม่เห็นว่าป้ายเนี่ย
มันเป็นโกดังยางเลยเหรอ
ฮะแต่เขาไม่ได้เปิดแบบเขาไม่ได้เปิดกว้างเลย
แล้วพี่ทำไมไปซื้อถูกอะพี่ทำไมไปซื้อได้
ผมเคยไปซื้อมาทีนึงแล้วล่ะครับ
อ๋อ
แล้วก็ดูในไอ้นั่นอะเฟซบุ๊กก็ได้ครับ
อ๋อได้
ร้านเปิดเฟซบุ๊กดูก็ได้นะครับ
ครับ
มันเป็นร้านอะไรมันเป็นแถวหรืออะไร
เป็นตึกแถวเป็นตึกแต่เข้าไปในซอยนิดนึงครับแต่เป็นโกดังเลยพอเข้าไปสองห้องครับ
แถวนั้นเป็นแต่ตึกแถวแล้ว
สองห้องมีแต่ยาง
ที่ไหนอะพี่ ที่ไหน
เทียนทะเล 16
เทียนทะเล 16ยางปีใหม่ป่ะยาง ยาง
หืม
ปีใหม่ไหม
ปีใหม่นะ ยังปีใหม่ๆเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ดูเลยเดี๋ยว ผมเนี่ยดูแต่ว่าจะใส่ได้ไหมแค่นั้นแหละตอนเนี้ย
ตกเส้นเท่าไหร่
น่าจะใหม่อะ
เส้นเท่าไหร่
คู่นี้1,000ครับ
โอ้ยไม่แพง
ไม่แพงนะใช่
ไม่แพงไม่แพง
ดูใน Shopee มันยัง1,200เลย
เส้นเดียวอ่ะ
คู่หนึ่งครับ
อ๋อโชปี้นะ
และรวมค่าส่งอีก ถ้าไม่มีค่าส่งก็น่าสั่งเลย แต่นี่มันก็ไม่ไกลครับมันก็
แล้วเขาเปิดขายหน้าร้านนะเปล่า
ไม่มีไม่ได้เปิดครับ แต่ไม่แต่เดินเข้าไปซื้อได้อยู่พี่แต่ไม่ได้เปิดเป็นแบบ
เข้าไปลึกไหมเทียนทะเล16
ก่อนถึงแยกแรกครับมันจะมีโค้งแล้วก่อนถึงแยกแรก
แต่มองเห็นไหม มองรู้ไหมมันมีขายยาง
ก่อนถึงแยกแรกมันเป็นแยกไม่ใช่เหรอพี่มันเป็นโรงพยาบาลใช่ปะ
มันเป็น ไม่
หลังโรงพยาบาลใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะครับพี่
ปากซอยที่มีวินนะถามวินไม่รู้อ่ะ
วินตรงนั้นไม่มีวิน
ปากซอยไม่มีวินแต่เลยซอยที่ซื้อยางไปหน่อยมันเป็นร้านยางเลยครับ
อ๋อ
ร้านยางรถยนต์เนี่ยครับร้านมิชลินอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อแสดงเข้าไปโค้งแรกโค้งสองแล้วมั้งพี่
ใช่ใช่โค้งโค้งมันจะเป็นโค้งพอดีครับ
ขวามือ ซ้ายมือเลี้ยวขวา
ขวามือครับเข้าไปอยู่ขวามือครับ แต่เข้าซอยไปนิดเดียวเองครับช่วง2.2เนี่ยครับทางอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยครับ มองเห็นเลยครับ
นะ กันเป็นรอยในตัวด้วยนะครับ ยางใน <laughs> สำหรับล้อเล็กนะครับ หนึ่งสองสาม
ยางไหนพี่หายาก
ปุ๊กเลย
มันมีหลายรุ่นไหมครับ
มีทุกยี่ห้อเหมือนกันนะครับ
พี่ซื้อใส่ ผมไปซื้อแหละไอ้เคที่บอกอ่ะ
ฝนตกด้วยนะครับวันนี้ฝนตก
EKT อ่ะ
AKT อ่ะทีนี้พวกวินมอเตอร์ไซค์มันใส่เยอะยางดีตัวนี้ที่ผมใส่
เหรอ
เส้นละ300กว่าบาท320 340เนี่ย80 90หรือ9 90 90อาจจะแพงนิดนึง300กว่าๆไม่ถึง400อ่ะแต่พี่ไปสั่ง
DKT เหรอ
ใช่ จะไปสั่งพวก Shopee พวกนั้นนะมันก็เอาค่าส่งเพิ่ม
อยู่ตรงไหนในร้านมีปะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ถ้ายางไอ้เนี่ย
มันมีอะไรมีอะไรมิชลิน
อาจจะมีนะดีสโตนยังมีเลยพี่
มิชลินมีไหม
มิชลินมีครับ
แพงปะ
มิชลิน
ไม่แพงถ้าอันนี้ไม่แพงก็ไม่แพงพี่
เหลือพี่ อันนี้ไม่ใช่
ไปซื้อมาใส่ล้อหน้าพอดีพี่
เออ
พรุ่งนี้ผมทำให้พี่ไม่ต้องห่วงเสร็จหมดทุกอย่างแค่นั้นแหละ
ใช่อะ
โอเคเปล่าเดี๋ยวจะไปซื้อยางมาเลยวันนี้ว่างไง
ได้
ยางรั่วแต่เช้าเลย
ครับ
ก็เลยเข้ามาดู
ครับ
มันเป็นลายนะ
ใช่ถ้าอันนี้ไม่แพงอันอื่นก็ไม่แพง
พี่ดูแต่พี่ไปใส่ลายนี่นะตีนตุ๊กแกลายตุ๊กแกอะไร
นี่นะเรียบร้อยแล้วนะครับผม
โอ้ยนี่
ไปใส่
ตอน
ลื่น
แล้วคลื่น
นี้ขอบ 10 นิ้วนะเครื่อง
เดี๋ยวนี้มันเริ่มผลิตแล้ว
ไอ้ลายตุ๊กแกน่ะ
ที่ร้านถอดขอบ10 นิ้วได้ด้วยนะครับผมนะ
ตีนตุ๊กแกนั่นน่ะแต่ไม่ใช่ที่
ไกลไหม
แล้วก็ยาง
สองอ่ะ
ไกลไหม
ขอบแข็ง
ดี
อ๋อ
นะครับ
ไกลไหม
พี่ดี
ไม่ไกลไม่ไกลนะ
ล้อหลังของเวสป้า
ข้ามไปก็
150เนี่ยใช้
เรียนทะเล 16
นะข้ามไปอ่ะมันจะมีปั๊มเอสโซ่ครับกลับรถ
120/70 นะครับนะ FC จาก
เรียนทะเล 16แล้วเราเข้าไปไม่ลึก
ไม่ลึกครับ
โซนบางบอนนะครับผมแวะมาเปลี่ยนนะครับ
โค้งก่อนนะครับโค้งก่อน
เอาไปเปลี่ยนก่อนวันนี้ฝนตกนะครับผมถือกล้อง
โค้งตรงนี้ไปประมาณ 400
ได้ไปเองเหรอ
ไป ด้านนอกไม่ได้นะ
ไปเองไปเองผมไปเอง
แล้วก็ถ่าย
อันนี้นะครับวันนี้ผมก็เปลี่ยนยางคันนี้นะครับผมเวสป้านะ ใช้เวสป้าไหมพี่
เวสป้าครับ
เวสป้านะครับผม เวสป้าตัวนี้นะครับ คือล้อมันจะเล็กนะครับผม เนี่ยนะปัญหาคือ ชุดล่างเนี่ยมัน เล็กท่อมันอยู่ด้านในนี่นะ ท่อมันอยู่ด้านในแล้วก็ ไอ้ประแจตัวทีเราเนี่ย มันจะเอียงเข้าหัวน็อตไม่ได้นะครับ หัวน็อตก็เตี้ยๆนะครับหัวน็อต หัวน็อตคอท่อเขาเนี่ยมันสั้นๆเองนะหัวเตี้ยๆแล้วก็หัวประแจเราเนี่ยเข้าไปแค่มิลๆนะครับผม ถ้าเราถอดแบบเนี้ยธรรมชาติเนี่ย จะถอดไม่ได้นะครับ คือผมทำการนอนรถลงนะครับไอ้นอนรถคันนี้นะ เนี่ย นอนมาทางด้านนี้นะเอายางรองฝั่งนี้นะครับแล้วก็นอนลง แล้วก็ถอดได้นะครับผมนะ ไอเนี้ยมันเป็น ไอเพลาล้อหลังเนี่ยก็เป็นน็อตตัวเมียเบอร์ 24นะครับเบอร์24นะ ด้านหน้าก็เป็นแค่หกเหลี่ยม เบอร์ทั่วไปนะครับถอดง่ายนะครับผมแต่ว่าด้านหลังจะยากหน่อยด้านหน้าสบายๆนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะใครสนใจจะเปลี่ยนยางที่ร้านผมก็แวะมานะครับผมแวะมาได้ทุกวันนะครับเพราะว่าเปิดทุกวันนะครับ บางทีติดงาน ทำดิสเบรกอยู่ก็รอกันสักหน่อยนะเพราะว่า อาจจะตกแต่งอย่างอื่นอยู่นะแต่ว่าคันนี้ผมตกแต่งเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ไปเชื่อมนะครับ ก็เลยเสียสละเวลามาเปลี่ยนให้พี่เขาเพราะว่าเปลี่ยนยางมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยใช้เวลานานเท่าไหร่แต่ว่าคันนี้มันใช้เวลานานหน่อยนะ
อ่า
<laughs> ฝนตกด้วยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ตัวผม พี่ออกกับผมด้วยไหม
เอา
อ่ะนี่นะ
เอา
เนี่ยนะพี่เขาก็เปียกกับผมเปียกปวดตัว
ครับครับ ดีครับงานอย่างนี้
<laughs> โอเคพี่ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปแล้วนะเปียกหมดเลยนะครับผมบ๊ายบายนะครับ
เรียก